ผมเชื่อว่าศิษย์เก่าทางด้านออร์โธปิดิกของเราขณะนี้เนี่ยได้ไปเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ take lead ในองค์กรต่างๆ มากมายในแวดวง orthopedic profession นะครับปีนี้นะครับที่ท่านอาจารย์กิรติหัวหน้าภาควิชาจะได้รับไม้ต่อเป็นประธานราชวิทยาลัยนะครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่พวกเราขอแสดงความชื่นชมนะครับในโอกาสที่จะเป็น Diamond Jubilee ของภาควิชาออร์โธปิดิกซึ่ง 60 ปีนั้นพวกเราทุกคนที่เป็นศิษย์เก่า อาจารย์ที่เป็นอาจารย์อาวุโสได้ทำชื่อเสียงไว้ให้กับรุ่นหลังๆ เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่พวกเราเจริญรอยตาม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านหัวหน้าภาควิชาก็จะนำความเจริญก้าวหน้าของภาควิชาให้มีชื่อเสียงต่อไป
ความประทับใจสมัยนั้นตอนที่อยู่กับสันเฝือกไม่เหมือนเฝือกปัจจุบัน ไม่ใช่เอาแกะออกมาจากห่อแล้วชุบน้ำนะครับ สมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยต้องเอา gauze roll มาคลี่ แล้วเอาผงปูนมาโรย แล้วก็ม้วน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 แล้วก็เอากระดาษเหมือนกระดาษปกแฟ้มมาฮะห่อเป็นห่อห่อแล้วค่อยไปพันคนไข้ ซึ่งก็พอมาได้ใช้เฝือกสำเร็จรูปเนี่ยก็ดีใจมาก อันนี้ห้องบรรยายสัน ซึ่งความประทับใจไม่ได้อยู่ที่การบรรยายแต่อยู่ที่นี่ฮะรับน้องอบรมตั้งแต่6โมงเย็นจนถึงตี 2ตี 3หรืออาจจะเกือบเช้าด้วยซ้ำตอนนั้น แล้วก็นี่ก็เป็นท่านอาจารย์รุ่นบุกเบิกนะครับอาจารย์ในรุ่นต่อๆมานะครับพวกเราหลายคนมีความประทับใจกับท่านคือ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดท่านเป็นอาจารย์ท่านเดียวที่ผ่า spine ผ่า discectomy โดยไม่ต้องดมยาคนไข้คือฉีดยาชาไปทำผ่าตัดไปนะครับความภาคภูมิใจ อันนี้ก็เป็นการถวายงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นะครับอาจารย์ธีรวัฒน์จันทร์สุรินทร์นะครับอาจารย์นทีอาจารย์เจริญ อันนี้เป็น milestone ของภาควิชาของประเทศชาติ อาจารย์สิทธิ์ได้ตีพิมพ์เรื่องใน JBJS ซึ่งเป็นวารสารระดับหนึ่งของ ortho ครั้งแรกที่ศิริราช อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจรถนั่งผู้พิการและยืนได้เป็นรางวัลของอาจารย์ชลเวชกับหน่วยบาดเจ็บกระดูกสันหลัง อันนี้เป็นสิ่งแรกอันแรกชมรมศิษย์เก่าแพทย์ออร์โธปิดิกของศิริราชเป็นที่แรกตั้งในปี 2553 อาจารย์ประสิทธิ์กองเกตใหญ่เป็นนายกชมรมท่านแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญนะครับ เรามีพระธรรมทูตไปเนปาลมาเยอะแล้ว คราวนี้เป็นมนุษยธรรมทูตไปเนปาลนะฮะก็ไปช่วยผ่าตัดนะโดยหัวหน้าภาคท่านปัจจุบัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นบุรพาจารย์นำลึกที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหัวหน้าภาคจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับ
บุรพคณาจารย์ที่ได้ก่อร่างสร้างตัวให้ภาควิชาออร์โธปิดิกตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2507 ท่านคงมีความภาคภูมิใจ แล้วก็ชื่นใจที่ภาควิชาเรามีความเจริญมั่นคงมา 60 ปี เป็นการฉลองเวลาที่สำคัญที่สุดของภาควิชา ศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดภาควิชาได้ดำเนินการตามนโยบายของคณะแพทยศาสตร์และพยาบาลอย่างละเอียดและสมบูรณ์อย่างยิ่ง มีคณาจารย์ที่พรั่งพร้อมครบทุกสาขาจนเป็นที่ยอมรับ มีบุคลากรที่มีความตั้งใจทำงานอย่างยิ่ง ที่สำคัญที่สุดคือมีความเป็นอัตลักษณ์ของคนศิริราชก็คือ AIR มีความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบในการทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็คิดถึงประโยชน์ของภาควิชาของศิริราชและของมหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากนั้นภาควิชายังมีความเพียบพร้อมทั้งกายภาพ เครื่องไม้เครื่องมือ ระบบต่างๆ ที่ผมมั่นใจว่าน่าจะดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนั้นภาควิชายังมีผลงานตีพิมพ์ ได้ตีพิมพ์ใน top 1% ได้ตีพิมพ์ใน Q1 ได้ตีพิมพ์ในวารสารที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงคุณภาพของคณาจารย์ แล้วงานที่เราทำให้กับคนไข้ทั้งหมดครับ สิ่งที่เราเห็นในปีนี้ Excellent Service ก็อยู่ที่ภาควิชาออร์โธปิดิก2อันก็คือ SI Elite เรื่องการเปลี่ยนข้อ แล้วก็ SI Hip ก็คือ Hip Fracture Professional ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วผมเองก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ผมเชื่อมั่นว่าศิริราชเราเดินเริ่มมาถึง 136 ปี ตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานให้เราเป็นโรงพยาบาลของพระสงฆ์นิกรพระองค์ท่าน มี 2 อย่างที่ทำให้ศิริราชมาถึงวันนี้ และแน่นอนสุดภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและการภาพบำบัดก็คือความเป็นเลิศและก็คุณค่า ที่ทุกคนได้ตั้งใจทำให้ภาควิชาเราเจริญก้าวหน้าเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับศิริราชมาโดยตลอด และผมมั่นใจครับสิ่งนี้แหละครับจะทำให้ศิริราชของเราจะเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่จะสร้างองค์ความรู้และการบริการที่เป็นประโยชน์ต่อระบบสุขภาพของโลกครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชีวิตของเรามีเพียง 4,000 สัปดาห์ หรือโดยเฉลี่ย 30,000 วัน พวกเราคิดว่าหนึ่งชีวิตของมนุษย์เราจะทำอะไรได้มากมายขนาดไหน เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า ผมเชื่อว่าพวกเราทุกๆคนได้ยินได้ฟัง ได้รับรู้กันมาตั้งแต่เด็ก บางคนก็เข้าใจลึกซึ้งถึงความหมาย ดังนั้นการเข้าใจความหมายความสำคัญของเวลา เมื่อเราเข้าใจความหมายของเวลา ตัวเราจะเล็กลง เราจะ respect เราจะเคารพสิ่งรอบข้างของเรามากยิ่งขึ้น อดีตก่อร่างยืนหยัด ปัจจุบันสานต่ออย่างยิ่งใหญ่ อนาคตหลอมรวมก้าวไปไม่สิ้นสุด 60 ปีที่แล้วครับ ครูเฟื่องสัตย์สงวน ท่านมองเห็นวันนี้ ท่านมองเห็นภาควิชา ศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกจะเป็นหนึ่งในภาควิชาที่สำคัญที่จะเป็นประโยชน์และขับเคลื่อนประเทศของเรา ท่านทราบได้อย่างไรว่าเราจะมีวันนี้ หากเราอยากรู้เหตุผลอย่างแท้จริง เราต้องย้อนเวลากลับไปในอดีต เราถึงจะทราบว่าท่านทราบได้อย่างไรนะครับ ครูเฟื่องท่านได้ทุนในการไปเรียนวิชาออร์โธปิดิกท่านแรกของประเทศไทย ในยุคนั้นก่อนสงครามโลกครั้งที่2ซะอีก การเดินทางในสมัยนั้นจากประเทศไทยสู่อเมริกา 1 เดือนครึ่งนะครับ การเดินทางใช้เวลายากยิ่งลำบาก ไปใช้ชีวิตที่ต่างแดน ในยุคนั้นยิ่งแสนลำบาก กายยากลำบาก แต่หนักหนาสาหัสนั้น ยิ่งกว่านั้นคือหัวใจที่สาหัสกว่า เพราะลูกของท่าน2คน คนหนึ่งยังเล็ก อีกคนหนึ่งเจ็บป่วยหนักก่อนที่ท่านจะเดินทาง เรา ลองคิดดูซิว่าหัวใจที่กล้าหาญเช่นนี้ท่านยังยอมทุ่มเทตั้งหน้าตั้งใจเรียนสะสมองค์ความรู้ทุกๆมิติที่เข้าหาเมื่อครูเฟื่องกับประเทศไทยท่านเปรียบเสมือนผู้ที่เดินทางจากอนาคตมาสู่บ้านเมืองของเราประกอบกับในช่วงนั้นนะครับสงครามโลกครูเฟื่องต้องทำหน้าที่ในการศัลยแพทย์ผ่าตัดจำเป็นจะต้องผ่าตัดเจอเคสยาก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 แสนยากจนท่านกลายเป็นสุดยอดของหมอกระดูกของประเทศไทยเวลามีค่าครับท่านจึงสละเวลาที่เหนื่อยยากในการทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยแต่งตำราที่เกิดขึ้นตำราเหล่านี้คือการจะสร้างคนต่อไปพัฒนาความรู้ทางด้านการแพทย์สร้างหมอกระดูกแข่งขันกับความงมงายในยุคนั้นท่านก่อตั้งสาขากายภาพบำบัดก่อตั้งวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวประยุกต์ท่านทำแขนขาเทียมเพราะผู้ที่บาดเจ็บจากสงครามโลกมากมายขาดที่พึ่งท่านต้องลงทุนไปหาแหล่งหล่อหลอมโลหะด้วยตนเองรวมทั้งถึงเมื่อผ่าตัดขาดเลือดท่านจึงก่อตั้งธนาคารเลือดเกิดขึ้นนอกจากนั้นความรู้ทางด้านออร์โธปิดิกท่านยังต้องทำหน้าที่เป็น General Surgeon ทำหน้าที่ในการผ่าตัด Plastic Surgery Thoracic Surgery ทั้งที่ยุคนั้นยังไม่มี Plastic Surgeon และ Thoracic Surgeon นะครับรักษาปากแหว่งเพดานโหว่การปลูกผิวหนังการรักษาปอดเคสที่ยากที่สุดก็สำเร็จท่านจึงเป็นหมออัจฉริยะที่มีหัวใจที่กล้าหาญครับพวกเรามี DNA เดียวกันครับ DNA ที่เราสืบสานต่อมาด้วยเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี DNA นั่นคือเรามีสปิริตที่ยิ่งใหญ่ครับมีการมอบความรักและความห่วงใยใส่ใจต่อมนุษยชาติครับเรามีความเป็น expert เชี่ยวชาญชำนาญอย่างที่สุดพวกเรามีความ professional ในการที่จะดูแลอย่างมืออาชีพอย่างสูงสุดและเราเคารพกตัญญูและกตเวทิตาสุดท้ายหัวใจสำคัญของออร์โธปิดิกศิริราชคือ Unity เรามีความสมานสามัคคีกันอย่างที่สุดของที่สุดเกิดขึ้นจากวันนั้นถึงวันนี้ 60 ปีผ่านมาออร์โธปิดิกศิริราชเติบโตยิ่งใหญ่ทุกวันเรามี 5 มิติที่ภาคภูมิในปัจจุบันณวันนี้เรามีหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยนะครับเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนำโดยท่านคณบดีอภิชาติอัศวมงคลกุลได้ริเริ่มและสำเร็จในยุคของปัจจุบันนี้หลักสูตรสร้างแพทย์ออร์โธปิดิกสมบูรณ์แบบทั้งในด้านการบูรณาการทุกสาขารวมทั้งการหล่อหลอมคุณสมบัติของความเชี่ยวชาญและจิตวิญญาณของความเป็นแพทย์งานวิจัยมากมายกว่าปีละ70 เรื่องในด้านบริการทางการแพทย์เรามี 9 อนุสาขาวิชาการ 2 อนุสาขาบริการและ 4 ศูนย์ความเป็นเลิศในปัจจุบันทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งที่ครูสร้างให้เราเติบโตมาและเราพร้อมที่จะก้าวต่อไปสุดท้ายเรามีมิติที่ 5 คือเรากล้าหาญที่จะมอบความรักต่อมวลมนุษยชาติผ่านความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญผ่านหัวใจของเราที่เราอยากให้ทุกๆคนพ้นจากทุกภัยและเราอยากจะให้ทุกๆคนมีความรักต่อกันและกันเพราะเราคือส่วนหนึ่งของโลกใบนี้พันธกิจของอนาคตออร์โธปิดิกศิริราชเรา จะหล่อหลอมความ unity ของเราให้แน่นให้เนียน cross link กันให้มากขึ้น จนเกิด solidarity เกิดขึ้น แต่การที่เราแข็งแกร่งเราไม่ได้เพื่อเราเลยนะครับ เราจะมอบความแข็งแกร่งของเราเหล่านี้ต่อสังคม ให้สังคมเติบโตแข็งแกร่งและพึ่งพิงพวกเราได้ต่อไป ภาควิชาออร์โธปิดิกส์ศิริราชก็เดินหน้าต่อไปก้าวต่อไป เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโดยไม่แบ่งชนชั้น ไม่แบ่งวรรณะ เพื่อสร้างคนรุ่นต่อไป ให้เกิดเติบใหญ่เติบโตเป็นประโยชน์ต่อสังคม สานต่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ของครูออร์โธปิดิกศิริราชผู้ที่ไม่เคยจากไป Hero Never Dies ครับ
วันนี้เห็นอิฐแต่ละก้อนร้อยเรียงกัน ก่อเกิดความงดงาม ความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ ความรู้สึกของอาจารย์ในวันนี้ ที่ได้ชมโชว์แล้วก็ได้เห็นถึงพลังอันทรงคุณค่าในครั้งนี้ความรู้สึกของอาจารย์เป็นไงคะ
ผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับ บุคลากรที่ยืนอยู่บนเวทีนั่นแหละผมว่าเป็นลูกศิษย์ผมมาก่อนนะ ตั้งแต่ท่านอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านหัวหน้าภาค และอาจารย์อดิศักดิ์อาจารย์ชลเวชเพราะฉะนั้นความภูมิใจของผมก็คือว่าสิ่งที่เราได้ก่อสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ผมคนเดียวนะคณาจารย์ในภาควิชาในขณะนั้นเนี่ยทำให้รากแก้วซึ่งมีกิ่งไม่มีกิ่ง ดอกไม้มีกิ่งไม้ตอนบัดนี้บานสะพรั่ง จนกระทั่งกระชอนไปทั่วโลกออโธปิดิกของเราในอนาคตจะต้องเป็นหนึ่ง ไม่ใช่ในภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ในอนาคตนี่ผมคิดว่าออโธปิดิกศิริราชจะต้องเป็นที่รู้จักเขาเรียกว่าเป็น citation เป็นการอ้างอิงว่าศิริราชออโธปิดิกนั้นก็คือหนึ่งเดียวของโลกนะครับ
คืนนี้ผมนอนหลับฝันดีแน่นะครับ เพราะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะครับ ทั้งอาหารทางกายและทางใจ และสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะสร้างสรรค์ภาควิชานะครับ ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ผมมั่นใจนะครับ ว่าเกียรติยศชื่อเสียงจะต้องปรากฏในนามของออร์โธปิดิกส์ศิริราชนะครับ อย่างยิ่งใหญ่ต่อไป อาจารย์แต่ละคนมีความสามารถหลายอย่าง ความสามารถทางด้านวิชาการบริหารการศึกษา เพราะฉะนั้นกรุณาใช้ความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่นะครับ เพื่อพัฒนาภาควิชาของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลย
อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ก็จะอันตรธานหายไป สิ่งที่จะคงอยู่ก็คือความทรงจำผมพวกท่านครูคณาจารย์ทุกๆท่าน ต่างก็เป็นเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำซึ่งกันและกัน การอยู่ในความทรงจำนั้นทรงพลังและยั่งยืนกว่าการอยู่ในร่างกาย เพราะวันที่จากไป คุณค่าที่เราทำไว้จะจารึกไว้และส่งต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือเหตุผลที่พวกเรามารวมกันในวันนี้ มาเพื่อรำลึกถึงพระคุณครู ครูผู้สร้าง ครูผู้ที่ทำให้เรา มีความแตกต่างจากคนและครอบครัวกลับกลายมาเป็นพี่น้องร่วมออร์โธปิดิกศิริราชร่วมกัน แต่เราแข็งแกร่งไม่ใช่เพื่อตัวของเรานะครับ เราจะแข็งแกร่งเพื่อมอบสู่สังคม มอบสู่โลกใบนี้ เราจะทำหน้าที่ในการดูแลคนบนโลกใบนี้อย่างไม่มีพรมแดน เพื่อระลึกถึงพระคุณของครู ครูผู้สร้าง ครูอีกท่านหนึ่งก็คือผู้ป่วยของเรา และขอให้คำมั่นกับครูว่า เราจะสานต่อ เราจะเป็นแบบอย่าง เราจะสร้างคนรุ่นต่อไป เพื่อให้ออร์โธปิดิกศิริราชยิ่งใหญ่และเป็นที่พึ่งของสังคมจากนี้และตลอดไปครับ ครับผมศาสตราจารย์นายแพทย์กิรติ เจริญชนวานิชหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดศิริราช พร้อมๆกับคณาจารย์ทุกท่าน และเจ้าหน้าที่ ทุกท่านของภาควิชา ขออนุญาตขอบพระคุณพี่น้องศิริราชออร์โธปิดิกทุกท่านที่มาร่วมกันสร้างคุณค่าในวันระลึกพระคุณสานเป็นหนึ่งเดียว เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง 60 ปี ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกของพวกเรากันครับ พวกเราพร้อมใจกันมอบภาพบันทึกแห่งความทรงจำ คลิปวิดีโอวิดีทัศน์ผ่าน QR Code ที่ได้บันทึกเอาไว้ให้นะครับ อาจารย์พี่น้องสามารถโหลดภาพเหล่านั้นเพื่อระลึกถึงวันแห่งความภูมิใจของเราได้ แต่สิ่งที่เหนือกว่าความภูมิใจจากการระลึกจากภาพนั้นคือ การบันทึกไว้ในหัวใจของพวกเราทุกคนครับ ก็ขออนุญาตกราบ ขอบคุณ ครูพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เรามาสร้างคุณค่านำคุณค่าที่ท่านได้ สร้างเอาไว้ มาร่วมกันในวาระ 60 ปีออร์โธปิดิกศิริราชครั้งนี้ครับ